ยามแลง <coughs> แดดออกอากาศดี คนเพิ่นก็พาหมา เพิ่นพาลูกพาเต้าครอบครัวมาย่าง แนวไปไสบ่ได้เนาะ ล็อกดาวน์พู้นพู้นน่ะ ทั้งพู้นก็กลุ่มบักใหญ่บ่รู้ว่าข้อยสิซูมได้ส่ำใดเด้อ นี่เด้อเนี่ย เพิ่นพากันมาย่างออกกำลังกายกันจ้า บัดนี้ข้อยก็มาพ้อไอ้ ไอ้อยู่หม้องนี้ข้อยสิเก็บอยู่นี่จ้า แต่ว่าเพิ่นย่างมานี่เดี๋ยวจักหน่อยจั่งสิเก็บเด้อค่ะ อยู่อั่นหมู่บ้านกระต่าย พวกเจ้าเห็นบ่นั่น เบิ่งดูพู้นน่ะ เป็นรูเป็นโพรงมีแต่โพรงกระต่ายเดะนี่ มันเป็นบ้านกระต่ายจ้ะ แต่ว่าก็หลายหลาย เกิดหลายอยู่ เพิ่นย่างกายไปแล้วข้อยก็สิมาเก็บบัดนี้จ้ะ อยากอายเพิ่น แต่เพิ่นสิว่าแม่ใหญ่อันนี้ไทบ้านใดเนี่ยมาหาเก็บอิหยังนำหมู่นี้เพิ่นก็สิว่าล่ะเนาะ เพิ่นกินบ่เป็น ไทบ้านฝรั่ง คนฝรั่งเพิ่นกินแนวนี้บ่เป็นคือเรา เอ้า หยิบขึ้นมาแล้วหลุดไปทางใดอีกล่ะ หลุดแล้วหลุดอีกบ่อยากไป เออปล่อยเพิ่นไว้นี่ล่ะซั้น เพิ่นบ่อยากเมียบ้านนำ โอ๊ยตาย นะ จ้ะ หลืบ จกเข้าไปในหลืบเพิ่นนี่ล่ะ โอ้หลุดอีกแล้ว จะมันหลุดดีล้วนดีเดียว เออ นี่บ่อยากเมียบ้านนำข่อยติ นี่ งามนะ โอ๊ยตายโทษทีจ้ะ กล้องตั้งบ่ดีนี่ จ้ะเก็บ นี่ก็เอาได้อยู่ เอาเพิ่นได้อยู่ เอาเพิ่นได้อยู่ เอาได้อยู่ ที่เหลือก็เอาไว้หั่นล่ะ ให้เพิ่นได้ใหญ่ต่อไปซะ เพิ่นค่อยจะมายามเพิ่นอีก น้องเอ้ยมาเก็บนำข่อยจะแม่นม่วนหลาย ยายแอ๋วเลามักหลายนี่ มักหมุนเข้ามาในหนามข้อยก็หมุนเข้ามาเก็บเพิ่นเด้อค่ะ โอ๊ยตายเว้ายากแท้ โอ๊ยจั่งใดสิยื้อเอาเธอได้เนี่ย มาอยู่ไกลแท้ค่ะ น้อยน้อยนั่นก็ของเพิ่นไว้ เก็บเอาแต่ดอกใหญ่ๆ โอ๊ยตาย เสียดายแท้เก็บบ่งาม เก็บไม่สวยเลยนะคะ เสียงงาไม้เสียงน้ำของหัวข่อย น้อง อ่า เลือกเอาเก็บเพิ่นสดๆ น้อยๆก็อยู่หั้นซะก่อนบ่ทันได้เก็บเพิ่นดอก นี่แม่จ้ะเบิ่ง อันนี้เป็นในพงกระต่ายด้วยเนี่ยจ้ะ ข่อยเข้ามาในหัว <laughs> ข่อยเข้ามาหมุดเอาอยู่ในหัวเพิ่นไอ้ปลูกต้นมื้อนี้ไว้หรือว่าเพิ่นเกิดเองมื้อนั้นล่ะจ้ะ อยู่ในหัวเป็นหัวเป็นสวนเพิ่นแล้วก็ต้นไอวีเนี่ยก็ขึ้นทุกที่ทุกแห่ง ทุกหม่องเลยหลายโพดข่อยสิเก็บเอาเฉพาะไอ้ที่เพิ่นอยู่สูงจากดินเด้อจ้ะ อุ๊ยตาย <laughs> ข่อยตกหลุม ข่อยตกหลุมกระต่ายขอโทษหลายๆเด้อค่ะคุณกระต่าย คุณกระต่ายขอโทษทีค่ะ ข้าน้อยไม่ได้ระวังข้าน้อยมองแต่เห็ด เดี๋ยวหาแต่เห็ด โอ้ยโจกเข้าไป โจกเข้าไปเอาเพิ่น โจกเข้าไปเอาเพิ่นอยู่ในนี่แหละอึ๊บ เดี๋ยวแป๊บนึง อึ๊บใส่ถุงก่อน อุ๊บนั่นตกหลุมอีกแล้ว สุดยอดเลย สุดยอดความมัน สุดยอดความมันของแม่ใหญ่แอ๋วเลยค่ะ นี่จ้ะ อาดมันดอกใหญ่จ้ะนี่ เพอเวอร์อยู่ ของน้ำหลายน้ำก็เลยได้ระวังก็เลยลืมเบิ่งกล้องค่ะ มึงเนี่ย หลายคักอีหลีงามอีหลี นั่นเพิ่นอยู่ไกลแท้นั้น ทางนั้นไอ้ ก็มีแต่เขายาก บ่ไปเอาเพิ่นดอกจ้ะมาเอาอยู่ใกล้ๆนี่ล่ะอันใดมันเอาง่ายนี่ล่ะจ้ะ มันอยู่กินไกลเพิ่นอยู่หั่นล่ะจ้ะเพิ่นอยู่ต่อไป เฮาก็เอาเฉพาะที่อยู่สูงๆอุ้ยดอกบักใหญ่เลย เอา เริ่มจะเปื่อยนิดๆแต่เอาได้อยู่ เอาเนาะ เอามาอยู่ไหนเถอะเนาะ นี่เอาได้บ่นี่ โอ้ยอันนี้เอาได้จ้ะเพิ่นแห้งแล้วยิ่งดี ปาดดอกใหญ่จ้ะ นี่ก็ดอกเล็ก ก็ว่ามันดอกน้อยๆที่สนุกดึงออกมาแล้วเบ้อเร่อเลยพะนะ นี่จ้ะนี่ก็แม่น เก็บเลยเก็บเลย ปาดจุ่มนี่แม่ ตาย มันเป็นตะสะอ่อนแท้เนี่ย เปื่อยก็มีจะเบิ่งดูโอ้ยเปื่อยเปื่อย นี่เอาบ่ได้นี่เปื่อยจะเบิ่ง จะเบิ่งอันนี้ก็เปื่อยคือกันโอ้ยได้น้ำหลายคักแต่ว่างามอยู่เสียวที่เพิ่นอยู่ข้างบนนี่ล่ะแห้งๆนี่ แห้งๆนี่เอาได้โอ้ยรู้สึกว่า โอ้พุ่น อืม เนี่ย ดึงกระติดออกมานำกัน บ่แน่อันที่เพิ่นเปื่อยๆถ้าเพิ่นแห้งเราอาจสิเอาได้ก็บ่จักเด้อ ก็บ่รู้คือกันเด้อ ถ้าเบิ่ง ข้อยก็ยมเอาโลดนี่ล่ะ เย็นแท้เห็ดนี่ก็ได้ เป็นน้ำแข็งเนาะ มันเป็นน้ำแข็งเราก็ละลายสิเบิ่งดู โอ้ยตายขอโทษหลายๆ โอ้ย โอ้ยบ่ได้ตั้งใจทำลายเด้อค่ะ ตาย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  ว่าสิเบิ่งว่าสิเลือกเอาอยู่เนี่ย ต้นโอ๊ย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 จะเบิ่งเอาขึ้นมาเบิ่งโอ๊ยเอาได้อยู่ เอาหากเพิ่นออก นี่เอาบังขาเพิ่นออกได้อยู่เดี๋ยวค่อยไปตัดออกที่บ้าน <laughs> เบิ่งสภาพเจ้าตูนซาแต่ว่าก็เฮ็ดบาปเพิ่นคักเนาะอย่างงามเลยเพิ่นเอาหูสร้างคักๆเกิดอยู่ในหัวนี่แหม แนวเพิ่นเอาต้นอันนี้มาเฮ็ดเป็นหัวเนาะจ้ะ หัวขันฟาร์มเพิ่นก็เบิ่งแล้วค่อยสิมุดเข้าไปได้ป่ะเนี่ย ค่อยสิมุดเข้าไปเอาเพิ่น งามเนาะไผสิอดได้ พุ่นอุ้ยงามกระโดด อุ้ยเบิ่งดูพุ่นน่ะเบิ่งนางเด้อค่ะ นางสวยเหลือเกินเพิ่น ยังสวยเลยค่ะ อืม สิเบิ่งดู พุ่น หูสร้าง หูสร้างคักๆพูนเพอเวอเลย ปาด ตาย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  นี่เราค่อยมักแบบนี้เลยนี่ ที่ดอกเพิ่นสดๆแล้วก็เพิ่นสิบางๆดอกหนาๆนะข่อยบ่ค่อยมัก แต่ก็เก็บคือเก่าหว่าแล้วฟ้าวเก็บก่อน โอ้ยมันยังมันหลายกระโดดแท้ โอ้ยอยากมัน อยากแม่นอั่นส่งเมียบ้านให้พี่ให้น้องกินได้เด้อผู้ใดเพิ่นมักก็ได้ อันหมายถึงว่าอัน <laughs> ถ้าบ่แพงนะแม่ถ้าค่าส่งบ่แพงนะ <laughs> ค่าส่งแพงมันก็บ่คุ้มแล้วเนาะ ฝากเพิ่นขายโลละสามสิบสี่สิบบาทหนึ่งติที่บ้านเฮานะ อันข่อยก็พอแล้วล่ะย่างพอแล้ว ย่างตั้งแต่ไอ้แถวคลองข้างคลองนี่ใกล้ๆใกล้ๆบ้านนี่ย่างไปแป๊บเดียวก็ฮอดแล้วตะเว็นกำลังสิตกดินก็เลยบ่หันไปทางนั้นเลยจ้ะ แต่มันเห็นหัวเถิกกับหัวขาวอะไรนี่ ก็เลยต้องบังไว้แน่ก็เลยต้องหันมาทางนี้แน่จ้ะบ่อยากให้ผู้ใดเห็นอยากอายเพิ่นอยากอายอยากอายความงามจ้า นี่จ้ะผลงานมื้อนี้ได้หลายอยู่ของถุงมือขาด ก็เก็บใส่ในถุงนั่นแหละ นี่ก็สิเมียบ้าน ก็สิเมียบ้านลาค่ะเบิ่งดูท้องฟ้าตอนนี้ก็ยังสีคล้ำงามอร่ามคือเก่าเด้อค่ะ เบิ่งดูพุ่นน่ะ ขนาดตะเว็นกำลังสิตกดินเดี๋ยวนี้จ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องหวัดดีจ้า